หวัดดีหวัดดีเฮ้ย
เดี๋ยวพี่
วันนั้นที่เราที่พี่เจอเนี่ยพี่พี่บอกว่าไงวินอ่ะ มันจะเอาสบู่ไปแล้วพี่ขอสบู่ที่เซเว่นอ่ะคืน
พี่บอกเออใช่พี่
17 บาท เดี๋ยวมันจะขาดทุนสามบาทนะแล้ววินมันก็บอกว่าไม่เป็นไรขาดทุนก็ไม่เป็นไรจะเอาสบู่ก่อนถูกไหม อ่าพอพอจะเอาสบู่ก่อนปั๊บทีนี้พอเนี่ยคืนคืนตังค์ให้พี่ยี่สิบแล้วก็ฝากไปให้วินยี่สิบเป็นสี่สิบพี่ก็ยี่สิบของพี่ส่วนส่วนยี่สิบของไอ้วินอ่ะก็ต้องหักสบู่ถูกป่ะวันนั้นเนี่ยก็ได้ยิน
ใช่
เออพี่พี่พี่ก็พูดเลย
พี่บอกว่า จะเอาเงินหรือเอาสบู่
เออ
บอกว่าสบู่
ใช่ไอ้ไอ้วินก็จะเอาสบู่ไงพี่ก็เลยเออโอเคนะ แล้วเนี่ยมันน่ะลืมไอ้วินน่ะลืมโอเค <laughs> จะอัดวิดีโอมันก็ไม่ให้อัด <laughs> สุดท้ายก็ลืมจริงเห็นป่ะ โอเคจบนะโอเค
แต่บอกออกบ้านนี่ยกเหล้าเถื่อนกับเพื่อนแหละผมว่านี่ลืม เอาพี่หาอะไรกินก่อน
อ๋อ มาเดินด้วยกัน
เดินสักรอบ